ไปชั้น4
ชั้น 4กินข้าว
ไปกินข้าวกันค่ะ Stop bye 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 ไปกินข้าวคนเดียวนะคะ พี่คะ ขอรับตัวนี้ค่ะ เป็นหมูสับคอสไลด์หนึ่ง一份要这个猪肉切的猪肉要一份ขออันนี้ค่ะที่เป็นหมูสับนะคะเป็น
สวิตช์ สวิตช์
鱿鱼
สวิตช์
พี่รอแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมจูนี่จอม แก่นฟิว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  เอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะเดินทางไปหาน้องชายสุดที่รักของเรานะคะเพราะว่าเราไม่ได้เจอน้องมาแบบ2-3 เดือนแล้วนะคะคือนัดกันแบบว่าจะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เบี้ยวนัดนะคะคนที่เบี้ยวนัดก็คือฉันเองแต่ ก็นั่นแหละค่ะรู้สึกผิดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเป็นการไถ่โทษให้กับน้องชายจูนะคะเพราะว่าคลิปก่อนๆที่แบบพาน้องมาเนี่ยเหมือนพาน้องมาทรมานอะวันนี้นะคะเราเลยแบบว่าจะตามใจน้องนะคะคือพาน้องออกมาข้างนอกแบบ take น้องเอานะคะแล้วก็แบบพาน้องไปคาเฟ่ไปทำกิจกรรมต่างๆที่แบบน้องเขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีเกมมาเล่นกับน้องด้วยนะคะซึ่งเป็นเกมอะไรนั้นอย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะคะ ถึงแล้วครับทุกคนเดี๋ยวก่อนโทรหาน้องชายก่อน ออกไปใหม่ได้ไหมเมื่อกี้ฉันลืมกด
อ่าโอเค
เธอออกไปใหม่แล้วทำเป็นเข้ามาใหม่ได้ปะเมื่อกี้ลืมกดถ่ายอ่ะเขาแบบวิ่งตุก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 มานะมาไปยังไงวะ ลืมกดถ่ายน้องทำอะไรวะน้องทำอะไรตรงนั้นเข้ามาได้อ่ะขอแล้วหล่อขอแล้วหล่อแล้วหล่อ แค่เดี๋ยววันนี้นะคะรู้ไหมว่าฉันจะพาเธอไปแรดไปแบบ
ฮะ ฮะ
<laughs> พาเธอไปแบบสนุกสนานเอ้ยมึงอย่าเพิ่งกลับมาก่อนก็คือพาไปเที่ยวข้างนอกนะคะมีอยากทำอะไรป้าวันเนี้ย
กินข้าว
กินใช่ไหมกินข้าวแล้วนอน
ไม่
เนี่ยวันนี้นะฉัน make plan ให้เธอเว้ยคือเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแบบ feel แบบว่าเห็นแต่งตัวแบบนี้เราก็จะแบบมีไปคาเฟ่เฮ้ยฮัลโหลฟังฉันหน่อยมองอะไรอ่ะก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะคะเกมที่เราเพิ่งคิดค้นมาเองมันคือเกมที่ชื่อว่านั่นหันไปอีกแล้ว <laughs> น้องกูนี่มันก็เก๊กหล่อเลยเกมที่ชื่อว่า stop and switch เวลาที่เราพูดว่า stop เนี่ยอีกฝ่ายจะต้องหยุด ประมาณนี้เวลาที่เรา switch นะก็คือเราจะต้องเปลี่ยนภาษาใช่แล้วซึ่งเธอวันนี้ต้องห้ามหลุดนะเว้ยเพราะเธอชอบแบบพูดภาษาจีนใส่ฉันนะก็บทลงโทษของเราก็คืออะไรนะ
ตกละ ตกละ
ตกนี่โดนละบทลงโทษอะไรตอนเนี้ยบทลงโทษเราคือดีดหน้าผากนะคะเตรียมเจ็บได้เลย
อ๋อ
ตอนเวลานี้ก็คือสามารถ stop and switch ได้แล้วนะเอ้ยแต่อย่า stop ตอนที่ฉันขับรถนะ stop ที่ฉันขับรถนี่คือเราจะไม่เจอหน้ากันและกันอีกต่อไปนะ
โอเค ดับเบิลคิว
นั่งรถพี่สาวอะ
ดูข้างหน้า
ดู <laughs> ไม่ฉันกำลังถอยรถอยู่ฉันต้องมองมอนิเตอร์ค่ะ มาถึงแล้วค่ะไปเขาโอ้โหแดดเมืองไทยร้อนมากไปเร็ว stop แค่ <laughs> มันอยู่กลางแดดไปเลย เฮ้ยเธอดิ้นเว้ย stop เธอ ต้องอยู่นิ่งๆเมื่อกี้หัวเธอหันแล้ว โอเค ผ่านได้
Stop มา stop เล่นกันแบบนี้ทั้งวันเลยไม่ต้องเดินแล้ว ยอมไหม
ยอมแล้วค่ะ
โอเค
คือเราจะได้เข้าร้านคาเฟ่ไหม นี่มาถึงคาเฟ่แล้วยังไม่เข้าเลย ไปเข้าคาเฟ่กัน เดี๋ยวจะไปสั่งอาหารแล้ว เอ้ยนี่สั่งได้ไหมบวกถือกล้องอยู่อ่ะหนีไปสั่งไป
สั่งมา
เอาอะไรบ้าง
เอาวันนี้ครับสปาเกตตี้คลิป แล้วก็เอาอันนี้
สวิช
然后还要一个我要吃那个
ใส่สวิช
เอาละ
กลับมาแล้ว ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟบนโต๊ะนะคะ นี่กับข้าวเรามาแล้วนะคะ อันนี้เป็นข้าวหน้าแซลมอนเนาะนี่เป็นคนสั่ง
แซลมอน
ใช่ แล้ววัวสั่งนี่ pork chop ค่ะ ตัว pork chop ก่อนที่เราจะกินกัน
ฮอตช็อป
เราจะต้องให้โทรศัพท์เรากินก่อนนะคะคอนเทนต์ก็จะเป็นแบบ feel นี้ ขอถ่ายก่อน แสงสวยมากอะตรงเนี้ยอุ้ยมุมนี้นี่ดูโคตรหล่อเลย มามามานี่เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยววอถ่ายให้
ไม่มีแจมพังไปแล้วอ่ะ
โทรศัพท์นี่พังไปแล้วหรอ
ใช่พังไปเมื่อวานนี่
แล้วนี่ก็ไม่มีโทรศัพท์ใช้เลยดิ
ใช่ไงหน้าโหวตจะมาเล่นกับหมี
ดูมันจ่าฉันสงสารน้องชายฉันมากเลยอ่ะนี่เอาอันนี้ไปใช้ก่อนไหม อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะของเสี่ยวมี่อ่ะ รุ่น Redmi Note 12 5G จ้า เจก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกันอ่ะ
เจให้เหรอ
อ๋อให้เธอไปใช้
เจดีไซน์มันสวยจังเลยอะดูดิมันบางเบาด้วยอะแบบไม่หนักเลยอะ
นี่ชอบดูซีรีส์เล่นเกมใช่ไหม เดี๋ยวบอกเลยว่าเครื่องนี้เนี่ยวอรู้สึกว่ามันเหมาะกับหนีมากๆเว้ย เพราะมีจอแสดงผล 120 เฮิรตซ์ที่ลื่นไหลไม่สะดุด และภาพละเอียดคมชัดมีสีสันและสดด้วย AMOLED แล้วยังแสดงผลแบบมืดและสว่างได้โคตรดี แถมรุ่นนี้นะ บอกเลยว่ารองรับ 5G ด้วย นี่เอาไปเล่นเกมได้สะใจเลย ภาพคมชัดไม่สะดุดแถมสวยมาก และอีกอย่างหนึ่งนะ เครื่องนี้ชาร์จเร็ว 3.3 วัตต์ แถมแบตอึด 5,000 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวนานสุดๆ ไปเลย นี่ก็เอาไปตามซีรีส์ได้แบบจุกๆเลย
ใช้เครื่องนี้น่าจะแพงมากมั้ง
ไม่ค่ะ
ต้องการเงินเท่าไหร่
อันนี้ราคาน่ารักมากๆ คุ้มค่าสุดๆ
ถ้าผมใช้เครื่องนี้เจ๊จะใช้เครื่องไหน
จริงๆ แล้วว่าวอกำลังรอรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่น Pro ของรุ่นนี้ จะเป็นรุ่น Redmi Note 12 Pro Plus 5G แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็น Redmi Note 12 Pro 5G ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะมีเปิดวาง Pre-order วันที่ 29 เมษายนที่จะถึงนี้ และตัวเครื่องนี้ที่วอใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่ไม่ใช่เป็นตัว Pro เนาะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Redmi Note 12 5G แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไม่ใช่แบบ 5G ก็คือ Redmi Note 12 เนี่ย อันนี้ก็จะแบบเปิดวางขายไปแล้ววันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานี้ คือถ้าสมมตินี่อยากซื้ออันนี้ก็ไปซื้อได้เลยไอตัวรุ่นนี้เนาะ แต่ถ้านี่อยากรอรุ่น Pro ก็รอไปพร้อมๆกับวอเพราะว่ามันจะปล่อยวางขายวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ แต่แนะนำให้ไปแบบไปจอง pre-order ก่อนในวัน 29 เมษายนนี้ และก็สามารถไปซื้อได้ตามร้านเสี่ยวหมี่ Store ทั่วประเทศหรือว่าเสี่ยวหมี่โซน หรือตัวแทนผู้จำหน่ายเสี่ยวหมี่นะจ๊ะ แถมก็สามารถซื้อได้จากร้านค้าผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือต่างๆ และก็ร้านค้า online dealer ทั่วประเทศตามนี้เลยจ้า
แจ๊สีเครื่องมันดูสวยจังอ่ะแจ๊จะให้หวอเครื่องเนี้ย
ก็วันนี้ดูก่อนว่าหนีจะทำตัวดีๆใส่หัวหรือเปล่าถ้าหนีทำตัวน่ารักนะเจ๊ก็ให้หนีไปเลยค่ะฉันเป็นพี่สาวสุดสวยอยู่แล้ว
เฮ้ย แจ๊สวยที่สุดในโลกแบบสวยจนแบบไม่มีใครเท่าเทียมพี่ได้แล้วแบบสวยที่สุดในโลกเลยอ่ะ
เอาไปใช้แหละเครื่องนี้แหละโอ๊ยพอพึงพอใจละแค่น้องชายฉันได้ชมฉันบ้างสักคลิปนึงฉันก็พึงพอใจแล้วค่ะ
โอเค
ทุกคนเมื่อกี้ถ่ายไป footage อย่างเยอะแต่ว่าเราไม่ได้กดอัดคลิปอะไม่ได้แกล้งกันไปแบบแกล้งกันไป10 รอบแล้วอะแต่ไม่ได้กดอัดคลิปรู้ว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องโดน stop อะขอกินข้าวใหญ่ๆก่อน stop เดี๋ยวระหว่างที่เธอนั้นนะฉันขอกินคำนี้ก่อน อร่อยแบบว่ากินไปโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนแกล้งเรานะคะอ่ะเลิกได้
ครับ อืม อร่อย ไม่ต้องเพิ่มละ ไปอีกสัก
ขอร้องเถอะยอมโดนดีดหน้าผากนะดีดหน้าผากเถอะไม่ไหวละ
เฮ้ย
อันนั้นก็ดีดแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ดิ
ไม่กี้ก็ดีดแล้วไม่กี้ดีดแล้วไม่กี้ดีดแล้วไม่สนถ่ายคลิปเหนื่อยเนาะ
เฮ้ยเอาใหม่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  เหนื่อยกินข้าวไม่ได้กินคนอื่นกินเสร็จ5 นาทีเรากินเสร็จ1 ชั่วโมง
เอางี้ stop ได้อะอยู่ได้นานสุด5 วิก็คือ stop ถ้าสมมติเกิน5
โอเค 5 วิ
วิอะคนที่โดน stop สามารถขยับได้ละเพราะไม่อย่างนั้นอะทั้งวันอะไม่ต้องกินข้าว5
อืม
วิเนาะ
5 วิมา stop 5 วิยังวะ
ใช่ 5แล้ว ขอกินข้าว
ว่า อ้าว
สัญญาว่าเราจะไม่แกล้งกันแล้วนะสัญญาด้วยศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเราจะกินข้าวอย่างอร่อยร้องไห้เลยเหรอ น้องถึงกับร้องไห้เลยเหรออุ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
stop
นะ stop เลยครบ5 วิแล้ว stop มาเดี๋ยวนี้ฉันจะค้าง5 วิ stop เฮ้ยเย็นจังเลย
ตัวปะ
ปูไม่
หมูเหมียว
นี่ปูไม่เอาเหรอเอ๊ะแป๊บนึงนะพูดภาษาจีนมาดีดกันและกันเพราะเธอพูดภาษาจีนฉันก็พูดภาษาจีนฉันดีดเธอก่อน มาดี โคตรแรง แลกเหรียญสำหรับเล่นเกมข้างใน
ไล่เท่าไหร่
100ตาย อยากเล่นเครื่องเล่นไหนบอกมาเลย
อันนี้คืออะไรวะ
เก่งยิงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ยิงซอมบี้เออ
มาดิมาดิ
ลองเล่นดู
ฉันฆ่าคนได้เยอะกว่าฉันฆ่าได้ น้องฉันได้แค่เท่าไหร่58ไปค่ะน้องชาย เอาแรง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  เฮ้ยน้อยมาก น้อยมากแกเธอน้องชายฉันอ่อนแอมากได้อีกรอบหนึ่งปะ
อีกรอบนึงเหรอ
ฉันขอได้ไหม ไม่เมื่อกี้เธอได้7ฉันได้9ฉันเยอะกว่าเธอ1คลิปนี้ปล่อยออกไปอ่ะทุกคนรู้หมดว่าเราเป็นพี่น้องที่แบบแรงน้อยเว้ย แรงน้อยมาก ไปชั้น4
ชั้นสี่กินข้าว
ไปกินข้าวกันค่ะ Stop bye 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 ไปกินข้าวคนเดียวนะคะ โอเคเราไปกินอะไรกันดี กินชาบูดีไหมเฮ้ยทำไมตอนนี้จูเหลือแค่คนเดียวแล้วอ่ะเฮ้ยน้องชายจูไปไหนอ่ะอยู่ไหนนะ <laughs> โอเคไม่แกล้งละไปรอน้องที่หน้าลิฟต์เหมือนเดิมนะคะ
这搞了，这玩意儿太大了，万一我人没了，
เอ้ยพูดภาษาจีนทำไมดูดิ
完了。
ดูดิคะ โอ้ได้พาไปกินของอร่อย
ของอร่อยอร่อย
ของอร่อย พี่คะ ขอรับตัวนี้ค่ะเป็นหมูสันคอสไลด์หนึ่ง一份然后要五花肉
สวิต สวิต
หมูสามชั้นตัวนี้ค่ะประมาณ2นะคะแล้วก็
สวิต
要这个猪肉切的猪肉要一份ขออันนี้ค่ะที่เป็นหมูสับนะคะเป็น鱿鱼有
สวิต สวิต สวิต
พี่รอแป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะอาหารมาแล้วจ้า อร่อย กิน อร่อย ตอนนี้ก็เวลากี่โมงแล้วนะเวลา
7:27，
เอ้ยพูดภาษา
没有完了，没有完了，
<laughs> ไม่แม่โยพูดภาษาไทยเอ้ยพูดภาษาจีนด้วยนี่ก็คือกี่โมงนะ1
没有完了。
ทุ่มเดี๋ยวดูเวลาแป๊บมันคือ1 ทุ่มครึ่งค่ะเวลา1 ทุ่มครึ่งเห็นไหมก็เครื่องนี้เอาไปว่าวันนี้น้องก็คือทำตัวไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เพราะเราจะยึดเครื่องนี้กลับคืนมาเป็นของตัวเองนะคะ <laughs> อ่ะล้อเล่นค่ะเอาให้ค่ะเครื่องนี้
拜拜。
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดไม่ให้กลับสักทีอ่ะก็ตามนี้นะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องจูนี่จอมแก่นแล้วก็ไปเปิดวาร์ปของน้องชายนะคะไปติดตามน้องชายได้นะคะผมก็แค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ